สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันศุกร์แบบนี้นะคะ เราพบกันที่นี่ Love Radio 104.5 นะคะหรือ104.5 เนี่ยแหละค่ะ ที่เราจะพบกันทางหน้าปัดวิทยุนะคะ หรือว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่ที่ กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะคะ แน่นอนติดตามทางเว็บไซต์ได้นะคะ iradiofm.net นะคะ หรือว่าทางแอปพลิเคชันก็ฟังได้กันทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ แอปพลิเคชันชื่อ iRadio FM ค่ะ search หาได้เลยนะคะ ถ้ามีคำถามก็อย่าลืมค่ะ ส่งคำถามคุณมาทาง SMS ก็ได้ 487 4789 นะคะ หรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาก็ 02 938 6995 ค่ะ Love Compass ทุกๆ สัปดาห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแขกรับเชิญที่ให้แรงบันดาลใจคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆก็ตามนะคะ รวมไปถึงตอบคำถามทาง SMS เนี่ย ครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงนะคะ จะมาฟังเรื่องราวของคุณหรือว่าตอบคำถามคุณนะคะ รวมไปถึงแขกรับเชิญก็เป็นแขกรับเชิญที่ครูอ้อยเป็นคน เลือกมาแล้วก็จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ว่าเรื่องราวของเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นยังไง และครูก็จะสรุปให้ฟังด้วยว่าวิธีการนะคะที่ครูใช้สอนทุกๆคนในห้องเรียนเข็มทิศเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ ครูอ้อยอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะครูคะ
สวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีคุณผู้ฟังนะคะวันนี้เรามีสายสดมาจากทางบ้านนะคะเปิดสายเลยดีไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณนุชค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณนุชแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะนุชนะคะ
ค่ะ ทำงานอะไรคะ
ค่ะ ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็มีงานประจำค่ะ
อืม
ค่ะปัญหาที่อยากถามวันนี้คือ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงคะ
ปัญหาที่อยากถามก็คือว่าคือเองอะค่ะทำธุรกิจ จะมีงานประจำก็คือรับราชการนะคะแต่ว่าก็อยากทำธุรกิจก็ได้ทำธุรกิจขึ้นมาคือธุรกิจเบเกอรี่ก็คือขนม
ค่ะ
ทีเนี้ยธุรกิจที่ทำเนี่ยค่ะก็คือตัวนุชเองไม่สามารถที่จะ ทำเองได้ตลอดเวลาเพราะว่ามีงานประจำอยู่ก็เลยให้ครอบครัวก็คือแฟนแล้วก็น้องสาวของแฟนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาดูแลตรงนี้ให้
อืม
ค่ะก็ปัญหาก็เกิดขึ้นก็คือว่า คือขนมอะขายอร่อยมีคนลูกค้าติด
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าแต่ว่าเราไม่สามารถเรียก ราคาตามที่เราอยากจะเรียกได้เพราะว่า
อืม
คนที่ขายอยู่หน้าร้านหรือว่าพบกับลูกค้าโดยตรงอะค่ะไม่ใช่ตัวนุชแต่เป็นน้องกับแฟนค่ะ
อืม
ค่ะทำให้เหมือนพอธุรกิจทำไปลูกค้ากินอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอกำไรต่อเดือนมาค่ะเดือนน้อยมากนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะค่ะแล้วก็ปัญหาก็คือแล้วแฟนเองตัวเขาเองก็เป็นคนที่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบทำขนม ไม่ชอบทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ชอบทำอาหาร
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ด้วยเหตุผลของเราคือเราอยากให้คือน้องก็ตกงานน้องแฟนก็ตกงานเราก็อยากมาทำนะมาทำด้วยกันแฟนก็ตกงานแฟนถูกให้พักงานนะคะ
อืม อืม
ให้ เขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่กับที่
ค่ะ
อยากไปโน่นไปนี่อะไรค่ะคือเขาเหมือนกับว่าเขาอยู่กับครอบครัวไม่ได้นานนะคะ
อืม อืม
เหมือนอยู่กับพ่อแม่เขาก็อยู่ได้ไม่นานคือมาแวบๆคือเขาไม่สามารถคือเท่าที่เราแบบ ดูเขาแล้วว่าเขาไม่อยากจะอยู่กับครอบครัวเขาอยากจะไปโน่นไปนี่ในความรู้สึกของเราก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าขนมที่เราทำอะค่ะเบเกอรี่ที่เราทำอะมันปัญหาที่เรามีอยู่อะค่ะมันจะเดินต่อไปไม่ได้อะค่ะด้วยความรู้สึกว่าหัวใจของเรามันก็ไม่แข็งแรงที่คนของเราที่เราอะค่ะ
อืม
เขาไม่ร่วมมือกับเราตรงนี้เขาแบบมีความรู้สึกที่มันต่างจากเราอะค่ะ
ค่ะ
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 คุณนุชรู้สึกไหมคะว่าเราอ่ะอัญเชิญแบบคนที่มีปัญหาในตัวเองอ่ะเข้ามาอยู่รอบตัวเลยเราพูดว่าน้องของสามีก็ตกงานก็เลยอยากให้เขามีงานทำสามีก็ตกงานเราก็เลยโอบอุ้มเขามาเสียสิ่งหนึ่งนะคะที่พวกเราจะต้องจำก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอะค่ะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งด้อยกว่าแล้วเรากำลังช่วยเหลือเขาอะค่ะ ยื่นมือไปโอบอุ้มเขาอะเขาจะเกลียดคุณนะคะ เพราะว่าไม่มีใครอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่จะต้องการอันนี้เป็นหมดเลยนะคะตั้งแต่คนที่คุณคิดว่าโอบอุ้มเขาให้งานเขา ให้เงินเขายืมให้ชีวิตใหม่กับเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผู้ฟังอะค่ะคิดในมุมนั้นเนี่ยมีมุมที่ทำในด้วยท่าทีของใจแบบนั้นเนี่ยเขาจะเกลียดเราแล้วรู้สึกไม่ดีกับเราเลยคุณผู้ฟังหลายคน หมอดูอะค่ะจะพูดได้ง่ายมากว่าโอ้คุณเป็นคนทำบุญกับคนไม่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นสัจธรรมว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณกำลังทำบุญกับคนน่ะคุณกำลังรู้สึกว่าคุณเหนือกว่าเขา
อา ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะไม่ชอบแล้วเขาก็จะซัดคุณกลับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีโอกาสอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งอ่ะท่าทีทางใจอันเนี้ยไม่ผ่านอยู่แล้วด้วยท่าทีที่ว่าเราเหนือกว่าแล้วเรากำลังช่วยเขาท่าทีที่สองก็คือว่าการที่เราอะค่ะบังคับให้สามีอะมาทำความฝันของเรานะคะคุณนุชมันจะทำให้
อืม ค่ะ
ค่ะ
เขาอะเบื่อหน่ายในตัวของเราและไม่รู้สึกว่าเขาอะได้ประสบความสำเร็จไม่ได้รู้สึกว่าเขาอะกำลังทำความฝันของเขามันก็จะทำให้
ค่ะ
อย่างเงี้ยครูทายได้เลยก็คือสามีคุณนุชอะก็จะเริ่ม มองหาคนอื่นอะแล้วก็สนุกสนานที่จะคุยกับคนอื่น
อืม
ก็จะอยากคุยไลน์กับคนอื่นอะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะคุณนุช
ค่ะค่ะ
แล้วเป็นอย่างนั้นไหมคะคุณนุช
ก็ คือ ก็เป็นอย่างนั้นนะคะเป็นอย่างที่ครูบอกอะค่ะ
ค่ะ อืม
คือเขาก็ไม่มีความสุขที่จะทำขนม
ค่ะ
ทำเบเกอรี่กับเรา
อา
ซึ่งตัวตนของเขาอะค่ะเขาก็บอกอยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าแต่ว่าคือด้วยความที่เขาตกงานนะคะ
อืม อืม
เขาตกงานเราก็คิดถึงครอบครัวรองรับว่าถ้าตกงานยังไงล่ะ จะมีอะไรรองรับ
อืม
ค่ะ
แล้วเขาก็มีคนอื่นใช่ไหมคะ
เขามีคนอื่นมาก่อนหน้านั้นก็คือระหว่างที่อยู่ด้วยกันมาก่อนที่จะมาทำเบเกอรี่อะค่ะครูเขามีคนอื่นมาอยู่แล้วกับ
ค่ะ อา
มีคือเข้ามาตลอดอะค่ะครู
ค่ะ
มีมาเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาตลอด
อืมอืม
ช่วงที่เขามีงานทำเขาก็มีนะคะเขาก็มี
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ประมาณนี้ค่ะก็คือทำให้ คือช่วงจุดเนี้ยที่ตัดสินใจที่จะคุยกับครูคือนุชแบบ กำลังถามตัวเองว่าเราจะเดินต่อหรือเราจะยุติทุกอย่างแม้กระทั่งขนมเบเกอรี่ที่ลูกค้าติด
อืม
เราจะยุติทุกอย่างแล้วเราก็
ค่ะ
ให้เขาไปเดินตามความฝันของเราของเขาก็คือเราก็อยู่ในความฝันของเราก็คือ
อืม
อืม
เราอยากอยู่กับครอบครัวแต่เขาไม่อยากอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ความฝันของเขาก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่กับครอบครัวตลอดเวลา
อืม
เมื่อไหร่ก็ได้ที่ว่างค่อยมาเจอกันแต่ความฝันของอีคคือความรู้สึกของอีคคือ
อืม
ก็มันมีธุรกิจนี่ธุรกิจที่ทำเป็นครอบครัวได้แล้วก็มีคนอีกหลายคนที่เขามีครอบครัวที่สามารถทำธุรกิจอยู่ร่วมกันได้และมันก็มีความสุขคืออีทมองหาแบบหนึ่ง
ค่ะ อา อา
สิ่งที่อีทอยากจะเห็นคือแบบหนึ่งตัวนุชที่จะเห็นคือแบบหนึ่งแต่ตัวเขาก็อีกแบบหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
มันคนละมุมมองกัน ค่ะ
ค่ะค่ะคุณนุชคราวนี้
ค่ะ
แล้วยังไง
อันตั้งแต่แรกเลยอะค่ะเหตุผลที่เราครูถึงที่ครูตอบได้นะคะเหตุผลที่เราอะดึงดูดคนที่ ไม่ได้อยากที่จะอยู่กับเราตลอดเวลาเขาพร้อมที่จะมีคนอื่นตลอดเวลาเข้ามาค่ะมันมีสาเหตุจากการที่มันก็จะต้องย้อนกลับไปได้เลยว่าครอบครัวคุณนุชคุณพ่อก็จะต้องเคยมีแฟนมีผู้หญิงหลายคนมาก่อนใช่ไหมคะแล้วเราก็จะต้องเคยแอบตำหนิคุณพ่อว่าทำไมถึงมีคนอื่นหลายคน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะพ่อมีเมียหลายคนแต่มาจบที่แม่คนสุดท้ายค่ะแต่ว่าเมื่อจะมีลูกๆของพ่อเนี่ยที่ยังแบบมาเยี่ยมพ่อมาแวะเวียนกับพ่อก็มี
ค่ะ
อืม
จิตอยู่ส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ทำไมพ่อถึงต้องมีเมียหลายคน
อืม
ทำไมต้องมีหลายคนคือเรามีความรู้สึกมีคำถามกับตัวเองอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทำไมพ่อถึงต้องเป็นแบบนั้น
แล้วด้วยคำถามนั้นเราก็ไปเลือกคนที่ชอบมีคนหลายคนเข้ามาในชีวิตถูกไหมคะคุณนุช
อืม อืม
ใช่ค่ะครู
ค่ะแล้วตอนนี้คุณนุชอ่ะ กำลังเข้าไปจัดแจงชีวิตของเขาเลยคุณต้องทำงานนี้คุณต้องเป็นแบบนี้เหมือนกับที่คุณนุชเคยรู้สึกว่าแม่ต้องจัดการชีวิตพ่อด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อแม่ลำบากก็คือแม่ต้องทำงานแม่ต้องรับผิดชอบครอบครัวค่ะ
ค่ะ
นั่นไง
แม่ต้องรับผิดชอบครอบครัวมากกว่าพ่อค่ะ
ค่ะ
คือพ่อไม่สามารถที่จะ มารับผิดชอบครอบครัวได้แบบเหมือนแม่คือพ่อนึกอยากจะทำงานก็ทำ
อืม อืม
คือไม่อยากก็ไม่ทำไม่อยากทำอยากทำเลยอะค่ะ
ค่ะ
คือเราก็ในขณะนั้นที่เราเป็นเด็กเราก็มองว่าพ่อน่าจะทำได้ดีกว่านี้
อา
คุณนุชรู้
พ่อน่าจะ
ค่ะคุณนุชรู้สึกอะไรคล้ายๆคุ้นๆไหมคะ
ค่ะ
คล้ายๆคุ้นๆไหมคะ
อืมค่ะ ตอนนี้เลยค่ะ
ที่ ตอนนี้เลยนะคะมันคุ้นๆยังไงพิกลนะคะครูอ้อยพูดเสมอเลยค่ะว่า
<chuckles>
อะไรก็ตามค่ะที่เรารู้สึกไม่ดีหรือตัดสินเขาอะค่ะเราอะจะทำแบบนั้นแล้วเราก็ดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิต
อืม
คุณนุชอะตัดสินโกรธคุณพ่อว่ามีไม่ยอมทำงานทำการให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไม่รับผิดชอบต่อครอบครัวมีผู้หญิงอื่นตลอดเวลาคุณนุชก็ดึงแบบเดียวกันน่ะเข้ามาในชีวิตคุณนุชก็รู้สึกว่าแม่ต้องไปเจ้ากี้เจ้าการรับผิดชอบชีวิตพ่อญาติพี่น้องพ่อทุกอย่างหมดเลยอ่ะแล้วคุณนุชก็ไปรับผิดชอบน้องสามีไปรับผิดชอบสามี
อืม
ไปรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้สิ่งที่คุณนุชจะต้องเริ่มในใจอะค่ะก็คือว่า เริ่มรู้สึกทำความรู้สึกอย่างชัดเจนเลยก็คือให้อภัยพ่อกับแม่หยุดมีชีวิตตามปมของเขาก่อน แล้วถามตัวเองเลยว่าเราอะรักอะไรอยากเป็นอะไรอย่างแท้จริง ในส่วนปมของคุณนุชนะคะ สิ่งที่ครูอยากจะบอกก็คือว่าคุณนุชรักธุรกิจเบเกอรี่นี้มันมีชื่อเสียงดังมาก เราจะไม่พูดว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ แต่คุณนุชอะทำทั้งสองงานไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
จนกระทั่งตัวเองอ่ะไม่มีสิทธิ์ขาดในธุรกิจเบเกอรี่ของตัวเอง พูดง่ายๆก็คืองานข้าราชการประจำที่เราทำอยู่
ค่ะ
เราก็ทำมันไม่เต็มที่ไม่สนุกไม่รักมัน งานธุรกิจที่เรารักทำเงินให้กับเราได้อย่างมากมายมหาศาล
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้เยอะ เราก็ไม่ทำเต็มที่อีก อันนี้ค่ะมันมาจากปมของการกลัวที่จะประสบความสำเร็จแล้วอะค่ะ
อืม
คือทำทุกสิ่งทุกอย่างครึ่งครึ่งกลางๆหมดเลย
ค่ะ
แล้วมันจะทุกข์ใจนะคะคุณนุชมันทำให้ความรักของเราอะเราก็ไม่เต็มที่กับความรัก
ค่ะ
ใจลึกๆก็ดูหมิ่นสามีว่าเธอมัน
ค่ะ
loser เธอมันไม่ทำอะไรเลย น้องสามีก็ loser แต่ตัวของเราเองอะค่ะเราก็ไม่ทำอะไรที่เอาจริงๆไปเลยสักอย่างหนึ่งทั้งที่เราก็ได้ทำมาจนประสบความสำเร็จมาแล้วในระดับหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครที่เตะตัดขาตัวเองมากที่สุดคะคุณนุช
ค่ะ ตัวนุชเองอะค่ะ
อืม
คุณนุชลองอ่ะเนี่ยค่ะไล่มาเลยเนี่ยเราไล่ไปด้วยกันคุณนุชได้เห็นเลยใช่ไหมคะว่าใครตั้งแต่ไปเลือกสามีที่มาเลือกด้วยปมของเราเลยเหมือนพ่อเราเปียบเลยใครที่ทำตัวเหมือนแม่เลยไปยุ่งจัดการชีวิตคนอื่นเขาไปหมดเลยยกเว้นไม่จัดการเรื่องของตัวเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอายังไงดีล่ะคะ
ราชการ17ปีแต่งงานมา22ปี
เขามีเมียน้อยตลอด
เขามีผู้หญิงมาตลอดอะค่ะ เขาไม่สามารถมีนุชได้คนเดียว
ค่ะ
อืม
ในระหว่างทาง22ปี
อืม
แล้วเห็นไหมคะคุณนุชสิ่งแรกที่ครูอยากจะบอกก็คือเราไม่เคยชัดเจนในอะไรเลย เรื่องงานของเราเราก็ไม่ชัดเจนเรื่องการที่ให้คนอื่นปฏิบัติต่อเราเราก็ไม่ชัดเจน
มันเจ็บปวดมากค่ะ
มนุษย์ มันเจ็บปวดมากใช่ค่ะคุณนุชเพราะฉะนั้นน่ะมันจะทำให้เราอะค่ะมันเป็นวิธีการที่เราสื่อสารไปในโลกว่าทำแบบนี้กับฉันได้ฉันรับได้เธอเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ทำงานไม่รับผิดชอบไม่หาเงินเข้าบ้านฉันรับได้เธอมีเมียน้อยอ้าวเดี๋ยวเขาก็เอาลูกเข้ามาเดี๋ยวเขาก็ไม่มีลูกกับคนอื่นเราก็จะสื่อสารไปอีกว่าเรารับได้อีกทุกอย่างอะค่ะที่เราเรียกร้องจากโลกเราจะได้รับมันสิ่งที่น่าแปลกก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอะ
ค่ะ ค่ะ
insist ยืนยันว่าเราต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอเราก็จะได้รับมันเช่นเดียวกับการที่เราบอกว่าอะไรก็ได้เราก็จะได้อะไรก็ได้เหมือนกันนะคะคุณนุชเรากำลังไปยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ขายตั๋วหรือเข้าไปในร้านอาหารแล้วบอกว่าอะไรก็ได้คนขายก็อาจจะเอาจานที่ไม่มีใครเอาอ่ะส่งมาให้เรากินตอนนี้ค่ะครูอยากจะบอกว่าคุณนุชและคุณผู้ฟังนะคะจะต้องเริ่มมองเห็นภาพชีวิตตัวเองให้ชัดเลยว่าชีวิตของเราอ่ะเราต้องการเป็นคนแบบไหนก่อนเราเป็นคนแบบไหนชัดเจนในตัวเองรักเคารพในตัวเองคนที่จะมารักมาอยู่กับเราอ่ะจะต้องรักเราอย่างปฏิบัติกับเราอย่างดีเราปฏิบัติกับเขาอย่างดีรักกันอย่างดูดดื่มกอดหอมกันชื่นชมกัน
อืม ค่ะ อืม
support กันทางกายวาจาใจ ทางการเงินทางสังคมทางสติปัญญายืนหยัดเพื่อเราถ้าเราอะค่ะไม่เคยระบุตั๋วในชีวิตของเราอะค่ะเราก็จะได้ในสิ่งที่ไม่มีใครต้องการคุณนุชคิดว่าจากวันนี้เป็นต้นไปอะจะเริ่มเอาจริงกับตัวเองในการเห็นภาพชัดๆเลยว่าฉันต้องการจะซื้อตั๋วในชีวิตไปไหนได้ไหมคะ
อืม
ได้ค่ะครู
โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
คุณนุชไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดสินใจอะไรก่อนเลยตอนนี้ คุณนุชแค่เห็นภาพตัวเองให้ชัดว่า โอเค ฉันเข้าใจพ่อแม่ จะใช้ชีวิตออกจากปมของเขา แล้วก็ลงมือทำของตัวเองเนี่ย ไอ้ธุรกิจเบเกอรี่ของเรา เราจะเอายังไง เห็นภาพชัดก่อนว่า ถ้าเราได้กำไรเดือนละสักล้านหนึ่งเนี่ย มันพอไหมที่เราจะออกจากงานประจำของเราอ่ะคุณนุชตอบครูแค่นี้ก่อนได้ไหม
ค่ะ
ถ้าได้กำไรสักเดือนละล้านพอไหมคะ
พอค่ะ ตัดสินใจณวันนั้นเลยค่ะครู
โอเค
ค่ะ
แล้วลงมือทำมันอยู่ใน control ของตัวเองครูอยากมีลูกศิษย์ชื่อดังนะคะมีเบเกอรี่ที่ดังทั่วทั้งประเทศพูดไปแล้วใครๆก็รู้จักดีไหมคะคุณนุช
ค่ะ ขนลุกค่ะครู
เนอะแล้วทำมันให้เต็มที่ทำสุดหัวใจเอาทุกคนที่มันไม่เกี่ยวออกไปเลยค่ะแล้วเราเรียก
อืม
ค่ะ
ราคาแบบที่เราต้องการทำแบบที่เราต้องการขยายสาขาแบบที่เราต้องการประสบความสำเร็จแบบที่เราต้องการไม่ต้องกลับไปทำงานประจำแล้วเพราะว่าเราประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้แล้วไปเจอเพื่อนน่าเบื่อน่ารำคาญผัวไม่กอดแล้วก็มานั่งนินทากันในที่ทำงานคุณนุชไหวเหรอคะ
อืม อืม
ไม่ไหวอะค่ะครูหนูต้องการออกจาก
อืม
comfort zone นี้ comfort zone เนี้ยค่ะครู
นะออกจาก comfort zone พื้นที่สบายที่คุณนุชอยู่กับมันมามันเหมือนหลุมเน่าๆอันหนึ่งที่เดินเข้าไปในออฟฟิศทุกคนนินทากันเบื่อหน่ายในงานไม่สนุกกับงานแต่มันให้ความรู้สึกปลอดภัยก็จริงแต่มันไม่มีชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะครู
โอเค
มันจริงอย่างที่ครูบอกทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะแล้วคุณนุชรวบรวมความกล้าหาญเห็นภาพใหม่ที่ชัดเจนเคลียร์อะไรก็ตามขยะออกไปจากองค์กรของเรา สามีอยากไปไหนไปเลยไปทำความฝันของคุณรับผิดชอบกับชีวิตคุณเองไม่แน่นะคะครูมั่นใจพอคุณนุชชัดเจนประสบความสำเร็จได้กำไรเดือนละ
ค่ะ
อืม
ล้านเขาออกไปทำของเขาเขาอยากทำอะไรให้เขารับผิดชอบกับสิ่งที่เขาเลือกเขาอาจจะกลับมาเร้าใจมากขึ้นก็ได้แต่เขาจะเป็นยังไงครูไม่รู้แต่คุณนุชเร้าใจมากขึ้นแน่นอนครูกับพี่อุ้ยเชียร์นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะครูขอบพระคุณครูกับพี่อุ้ยมากนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับธุรกิจเบเกอรี่กำไรเดือน
ค่ะ
ค่ะ
ละล้านนะคะคุณนุชสู้เลยค่ะลุยเลย
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะครู
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณคุณนุชค่ะ
เร้าใจทุกวันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณครูมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนุช ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะคะจะเป็นเรื่องราวของใครหรือว่าครูจะตอบคำถามเรื่องอะไรติดตามกันค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะคุณผู้ฟังคะเมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยกันไป1สายแล้วนะคะในช่วงที่2นี้เรามีแขกรับเชิญต้องบอกแขกรับเชิญอีกเหมือนกันอีกหนึ่งสายสดๆเลยนะคะเพราะครูอ้อยบอกว่าอยากให้คนทางบ้านเนี่ยนะคะได้พูดคุยกับครูอ้อยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่โทรเข้ามานะคะเราก็จะพูดคุยในเบื้องต้นก่อนแล้วก็เราเข้าสายกันสดๆในรายการนี้เลยนะคะตอนนี้อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะครูคะ คุณพีชนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะถามได้เลยนะคะนี่ครูอ้อยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพีชนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เล่าเรื่องเลยค่ะ
ก็ เรื่องของพีชอะค่ะ คือ เมื่อสักประมาณ หลายปีมาแล้วอะพีชเคยอกหัก
ค่ะ
จากคนคนหนึ่งคือเราทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง
อืม
แล้วก็
ค่ะ
พอห่างกันไป5 เดือนเขาก็ไปแต่งงานกับคนอื่น
ค่ะ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นคือพี่ก็ เสียใจกับ ความรู้สึกทางนั้นค่อนข้างมาก แล้วพี่ก็ทำงานไม่ไหว
ค่ะ
ก็ลาออกจากงาน
ค่ะ อา
แล้วก็ พอเรารู้สึกว่า โอเค เราเริ่มโอเคครั้งหนึ่งกับชีวิต ก็กลับไปทำงานใหม่แต่เราก็รู้สึกเหมือนชีวิตเราอ่ะ
ค่ะ อืม
มันไม่ดีเหมือนเดิม มันไม่มีความสุขเหมือนเดิม
อืม
มันไม่ happy เหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณพีชคะอันแรกเลยนะคะครูเข้าใจตอนนี้คุณพีชก็ยังเศร้าอยู่นะคะแต่คุณผู้ฟังแล้วก็คุณพีชลองคิดดูสิคะผู้ชายบ้าอะไรคะที่เพิ่งเลิกกับเรา5 เดือนแล้วมันแต่งงานกับผู้หญิงอื่นคนแบบนั้นควรเอามาเป็นผัวเหรอคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคนแบบนี้คุณพีชควรจะดีใจที่เขาออกไปจากชีวิตของเราได้
อืม
เราแค่ทะเลาะกับเขาด้วยเรื่องไร้สาระเขาไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นใน5
อืม
เดือนควรจะจัดงานฉลองนะคะไม่ใช่เสียใจจนแม้เสียดายว่าเราไม่ได้คุยกันก่อนคุณพีชออกจากงานคุณพีชควรจะปาร์ตี้เลยซะด้วยซ้ำนะทำบุญกรวดน้ำเลยขอบคุณมากๆเจอเขาที่ไรให้นึกขอบคุณทุกครั้งเลยว่าโชคดีมากที่ไม่ได้
อือฮึ
loser แบบนี้มาเป็นผัวนะคะ
อืม
และไม่ต้องไปติดตาม Facebook ของเขาบล็อกไปเลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีทางหรอกค่ะที่จะดีได้ครูทำนายได้เลยว่าเขาต้องทำชีวิตเขาพังต่อเนื่องถูกไหมคะ
อันนี้ก็ไม่ทราบอะนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
คือพี่ก็เท่าที่ฟังก็อยากจะคิดว่าแบบเราก็จะเลิกใส่ใจเขาแล้วก็มา
อืม
ใส่ใจชีวิตเราดีกว่า
อืม
แต่เป็นไงคะที่ผ่านมาเราเป็นไงคะ ใส่ใจชีวิตเรา
ก็คือ เหมือนเราพยายามแต่ว่ามันก็ยังแบบ มันก็ยังเหมือนเรา กลับไปสู่จุดที่เราเคยเป็นก่อนหน้านี้ไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ คือก็เคยฟังรายการครูอ้อยมาแล้วก็แบบฟังทำ
ค่ะ
YouTube บ้างนะคะ
ค่ะ
จริงๆที่มีคำถามอะก็คืออยากจะถามว่า คือมันจะมีวิธีอะไรไหมที่เราจะเหมือนกับว่าดึงความมั่นใจดึงตัวเราเองอะในสมัยก่อนกลับมาให้มันได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
โอเคคุณพีชตั้งใจฟังครูดีๆนะคะ คุณพีชถามว่าครูอ้อยคะรู้สึกว่าเราอ่ะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้
ค่ะ
กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ครูตอบว่าคุณพีชคะคุณพีชกลับไปเป็นได้ดีกว่าเดิม100 เท่าเลยค่ะแม้กระทั่งณจุดเนี้ยที่คุณพีชตัดสินใจโทรเข้ามาปรึกษาครูอ้อยอ่ะคุณพีชไปเหนือกว่าคุณพีชคนนั้นน่ะที่เสียใจเพราะไอ้ผู้ชายมันไปเลิกทะเลาะกับเราแล้วไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นภายใน5 เดือนน่ะคุณพีชจะไปเหนือพีชคนเก่านั้นนะไปตั้งไกลแล้ว แต่คุณพีชอะไม่เห็นตัวเองก็เลยไปคิดว่าเนี่ยเราอะไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเราคนเดิมได้วินาทีนี้เลยครูอยากให้คุณพีชรู้สึกว่าเออจริงว่ะเราอะมาได้ไกลมากแล้วเลยนะแล้วคุณพีชนะคะวิธีเรียกความมั่นใจคือนับเรื่องที่เราประสบความสำเร็จเลยค่ะนับเรื่องที่เรามีความสุขเอาเรื่องแรกเลยตอนเนี้ยครูอ้อยมานั่งโค้ชกับคุณพีชเนี่ยตัวต่อตัวเลยว่าพีช you มีความแล้วจากวิธีที่คุณพีชพูดอ่ะคุณมีความสามารถในตัวเยอะมากแต่คุณอ่ะพยายามกดมันเอาไว้เพื่อที่จะรักษาให้ตัวเองอ่ะรู้สึกว่าฉันยัง fail อยู่เพราะไอ้บ้าคนนั้นน่ะมันเลิกกับฉันไป มันไม่ใช่แล้วค่ะคุณพีชคุณพีชเก่งแล้วเราอ่ะปกปิดความเก่งไม่ได้อีกต่อไปแล้วจากวินาทีนี้ไปคุณพีชโชคดีมาตลอดที่ได้เลิกกับผู้ชายคนนั้นแล้วก็มีเรื่องดีๆมีความสามารถถูกไหมคะคุณพีชเป็นอาชีพอะไรคะ
คือพี่ทำงานสองอย่างอะค่ะพี่เป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็นคุณครูสอนเปียโนอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เก่งมากเห็นไหมคะ
อืม
เป็นทนายความด้วยเป็นครูสอนเปียโนด้วยนี่ไงครูถึงบอกไงว่าเราอ่ะมีความสำเร็จเยอะมากตอนนี้นะคะครูขออย่างเดียวที่คุณพีชต้องทำก็คือว่าทิ้งเรื่องพวกนี้ไปเลยมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ดูเหมือนเป็นกำแพงที่กั้นเราจากความสำเร็จแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันเป็นบันไดที่จะยกระดับชีวิตคุณพีชขึ้นไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมคุณพีชก็เป็นทนายก็ใช้ความรู้ในการเป็นทนายเนี่ยค่ะ
อืม
ทำสิ่งต่างๆให้เราได้งานดีขึ้นได้ผลตอบแทนเยอะมากขึ้นมองหาเพื่อนที่ดีๆคนรักที่ดีๆสอนเปียโนก็มีความสุขกับงานของตัวเองที่เราทำแต่สิ่งหนึ่งนะคะ อันเนี้ยคุณพีชก็จะต้องกลับไปดูเลยว่าทั้งหมดเลยที่เราคร่ำครวญอยู่กับผู้ชายไอ้คนเนี้ยเพราะเดิมอ่ะเราอ่ะจะต้องเคยตัดสินพ่อกับแม่เรื่องเดิมว่าทำไมที่พ่อทิ้งแม่หรืออะไรบางอย่างอ่ะไปมีคนใหม่หรือไปคบกับคนใหม่บางอย่างอ่ะที่ไม่ชัดเจนในชีวิตคุณพีชมีประเด็นบางอย่างที่ไม่ชัดเจนในชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆก็มีอะค่ะคือพี่เล่านิดนึงละกันว่าครอบครัวพีชอะค่ะจะเหมือน
คือ
เป็น single mom คือคุณพ่อคุณแม่แบบไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
แต่ว่าเขาเพิ่งมาเลิกกันตอนที่พีชแบบโตแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าที่พีชพูดว่าพีชไม่เคยได้อยู่กับคุณพ่อเพราะว่าแบบ เหมือนตั้งแต่เด็กคุณพ่อต้องไปทำงานต่างจังหวัดอะค่ะแล้วพีชก็จะรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เออ คุณแม่ก็เป็นคนเดียวที่เลี้ยงเรามาตลอดแบบว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเนี่ยก็คือต้องเป็นคุณแม่เพราะว่า
อืม อืม
คุณพ่ออยู่ต่างจังหวัดคุณพ่ออยู่ไกลคุณพ่ออาจจะแบบมา support หรือมาดูแลเราไม่ได้
ค่ะ
ค่ะแล้วเราไม่รู้ว่าที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเพราะเขาอยู่กับภรรยาคนอื่นหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ก็คือพีก็แค่งงๆว่าแบบทำไมแบบเราโตแล้วว่าแบบ เขาถึงเพิ่งมาเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ ก็คือเหมือนแบบ คุณแม่ก็พูดว่าจริงๆคุณแม่ก็แบบอยากเลิกกับคุณพ่อมาตั้งนานแล้วแต่ว่า เขาว่าต้องการแบบที่จะมีคุณพ่อไว้เพื่อให้แบบเลี้ยงดูให้พีชโตก่อนแล้วเขาถึงจะแบบ
อืมอืม
ถึงจะสามารถที่จะเลิกกันได้เพราะว่า
ค่ะ
เขาก็ อาจจะด้วยหลายๆเรื่องอาจจะเป็นแบบว่า คุณแม่อาจจะต้องการได้ support ทางเศรษฐกิจจากคุณพ่อในการเลี้ยงดูพีชอะไร
อืมอืม
ค่ะ คุณพีชคะไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะค่ะในวันนี้ค่ะคุณพีชอะจะต้องบอกตัวเองว่าเราอะได้รับคุณแม่ที่เสียสละมากที่สุดเลยนะคะที่จะประคองชีวิตครอบครัวไว้คุณพีชจะต้องเลิกสงสัยเลิกไม่ชัดเจนในความสงสัยทั้งหมดเลยที่ตัวเองมีต่อแม่กับพ่อว่าทำไมยูไม่เคยอยู่ที่บ้านเลยยูอยู่ที่อื่นเพราะอะไร
อืม
ทำไมยูไม่ได้เลี้ยงฉันหรือทำไมคุณทนทำไมคุณเพิ่งมาเลิกกันตอนฉันโตแล้วไอ้ทำไมทั้งหมดอะค่ะเราอะทิ้งมันลงไปเลยแล้วจำว่าทุกครั้งที่เราถามว่าทำไมอะเราถามเพื่อที่ว่าเราอะจะไม่ต้องทำชีวิตตัวเองให้ดี ทุกครั้งที่เราถามว่าทำไมพ่อไม่ทำอย่างนั้นแม่ไม่ทำอย่างเงี้ยมันเป็นข้ออ้างของเราที่เราจะไม่ลงมือทำชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จ
อืม
วินาทีเนี้ยคุณพีชทิ้งข้ออ้างทั้งหมดเลยค่ะว่าเอาล่ะฉันโชคดีมากที่พ่อกับแม่ได้อยู่ด้วยกันจนฉันน่ะดูแลตัวเองได้แล้วแล้วเขาถึงค่อยแยกจากกันมันเป็นความรักอย่างสูงสุดเลยนะคะแล้วขั้นที่2ก็คือนอกจากเขารักเราอย่างสูงสุดจนยอมอยู่ด้วยกันทั้งที่อาจจะเกิดปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเขายังส่งเสียให้เราได้เรียนจบถึงการเป็นทนายความด้วยแล้วเราก็เก่งจริงๆด้วยคุณพีชจะต้องนับสิ่งดีๆที่พ่อแม่ให้สิ่งดีๆที่คุณพีชทำได้ทุกวันแล้วก็มองเห็นภาพใหม่ที่คุณพีชต้องการให้เกิดคุณผู้ฟังทำไปพร้อมๆกันด้วยนะคะนับสิ่งดีๆที่เรามีในชีวิตนับความสุขที่เรามีในชีวิตแล้วก็มองเห็นภาพใหม่ที่เราต้องการให้มันเห็นแล้วก็ปรากฏขึ้นแล้วเราอะค่ะเป็นคนที่สามารถที่จะตัดสินใจวันนี้เลยมันเป็นการตัดสินใจว่าจะมีชีวิตอย่างไรเป็นการตัดสินใจในแบบที่สำคัญที่สุดมีความหมายกับชีวิตของมนุษย์ที่สุดแต่มนุษย์อะค่ะมักจะไม่ค่อยใช้เวลาในการตัดสินใจว่าฉันจะมีชีวิตอย่างไรมีความรักอย่างไรอยู่กับคนแบบไหนประสบความสำเร็จอย่างไรเรามัวตัดสินใจกับการว่าวันนี้จะกินข้าวอะไรดีจะซื้อชุดอะไรดีแฟชั่นใหม่ล่าสุดอะไรดีจะฟังข่าวดารานินทากันเรื่องอะไรดีซึ่งมันไม่สำคัญเลยในชีวิตของเราครูขอชวนทุกคนนะคะลงมือตัดสินใจในเรื่องสำคัญกับชีวิตเถอะเพราะนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราควรจะตัดสินใจค่ะ
อืม อืม
งั้นพีชมีอีกคำถามหนึ่งอะค่ะคือพอพีชเริ่มรู้ว่าแบบ
ค่ะ
เราก็พยายามคิดว่าพ่อแม่เขาก็รักเรานะแต่พีชจะรู้สึกผิดว่าแบบ ด้วยความที่พีช แบบงี่เง่ากับเรื่องผู้ชายคนนั้นน่ะจนทำให้รู้สึกว่าแบบพ่อกับแม่เสียใจอะ
ค่ะ อืม
แล้วพีชก็ไม่สามารถจะหยุดโทษตัวเองได้ว่าแบบเฮ้ยทำไม แกงี่เง่าจังวะอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้นะคะถือว่าเป็นเราเสพติดความทุกข์แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เราเสพติดความทุกข์ตั้งแต่ผู้ชายห่วยๆคนหนึ่งได้กรุณาเดินออกไปจากชีวิตของเราเราเสพติดความทุกข์เพื่อที่จะลงโทษพ่อแม่ว่านี่ไงตอนที่ฉันเป็นเด็กคุณไม่ได้อยู่กับฉันตรงนั้นเสพติดความทุกข์ว่าทำไมแม่ถึงยอมให้พ่อ ไม่อยู่กับตัวเองเลยไม่ดูแลเราแล้วพอเราทำแบบนั้นพ่อกับแม่ก็เสียใจจริงๆอย่างที่เราตั้งใจจะทำให้เขาเสียใจ
อืม
พอเขาเสียใจเสร็จเราก็เสพติดความทุกข์ด้วยการรู้สึกผิดที่ทำให้เขาเสียใจอีก
รู้สึกผิด อา
แล้วคราวนี้ชีวิตเราก็จะแย่ลงเรื่อยๆ แล้วเราก็ค่อยมารู้สึกผิดต่ออีกว่าฉันรู้สึกผิดมากเลยที่ชีวิตฉันแย่ลงจนพ่อแม่เสียใจแล้วก็ฉันก็เสียใจ
อืม
ตอนนี้นะคะ คุณพีชได้เข้าสู่ภาวะการเสพติดความทุกข์อย่างถาวรมากมานานมากแล้ว
อืม
อย่างที่ครูพูดซ้ำเมื่อกี้ค่ะว่าคุณพีชมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางสามแพร่งเลยนะคะ ตอนนี้ว่าถ้าคุณพีชใช้ชีวิตแบบเดิมๆต่อไปเรื่อยๆ อีก 5 ปี 10 ปี 20 ปี ผู้ชายที่เคยทิ้งคุณพีชไปเขาก็จะมองกลับมาว่าโอ้โชคดีมากเลยที่ทิ้งอีนี่ไป เพราะว่าแก่เหี่ยวหน้าแย่ไปเรื่อยๆ
อืม
งานล้มเหลวไปเรื่อยๆ แล้วก็เศร้าโศกไปเรื่อยๆ
อืม
อย่าทำให้ใครคิดถูกที่ทิ้งเราไป หรือคุณพีชจะเลือกทางใหม่ที่จะลุกขึ้นมาสวยเก๋เร้าใจประสบความสำเร็จ ใครที่เคยทิ้งคุณพีชไปก็จะเสียดายมากเลย เพราะเมียของเขาแก่เหี่ยวอ้วนไปมากขึ้นทุกวัน แต่คุณพีชประสบความสำเร็จ สวยเก๋เร้าใจมากขึ้นทุกวัน ได้เงินเยอะขึ้น เจอคนดีๆในความรักมากขึ้น คุณพีชลองช่วยบอกครูหน่อยว่า ทางซ้ายที่แบบเราปล่อยตัวเองให้คิดแบบเนี้ย ระดับวิธีคิดที่คุณพีชคิดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ มีเพื่อนเยอะมาก คนในสังคมเนี่ยสามารถคิดแบบนี้ได้เยอะมาก แต่คิดแบบนี้ค่ะ มันเป็นการพาตัวเราเองไปสู่จุดต่ำสุดของชีวิต
อืม
แล้วเราก็จะไม่อยากที่จะมองอะไรที่มันดีเลย ครูให้ทำอะไรคุณพีชก็ไม่อยากทำ เพราะว่าเรามีความสุขมากเลย ที่จะใช้ชีวิตแบบเหมือนหนอนในกองอึอะค่ะ ใครจะดึงออก
อืม
มาจากกองอึเถอะ หยุดคิดแบบนี้ให้อภัยพ่อแม่เราก็จะไม่อยากเลย แต่การจมอยู่ในกองอึไปเรื่อยๆ มันจะทำให้ชีวิตนี้ของเราเสพติด แล้วชีวิตหน้าเกิดมาเจอแบบนี้อีกนะคะ เพราะจิตดวงต่อไปเป็นลูกของจิตขณะนี้จิตขณะนี้ก็ผลิตลูกตัวต่อไป
อืม
ชีวิตนี้ผลิตชีวิตต่อไป แย่กว่านี้ลงไปเรื่อยๆ คุณพีชทนไหวเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่
จงกลัวเถอะ จงกลัวให้มากเลย จงกลัวอย่างที่สุดเลย กลัวในระดับที่ไม่เอาอีกแล้ว ฉันไม่เอาแบบนี้อีกแล้ว เจอผู้ชายแย่กว่านี้อีก อกหักหนักกว่านี้อีก ชีวิตล้มเหลวแย่กว่านี้ ไม่มีเงินเน่าเหี่ยว อ้วนหน้าแก่อะไรทุกสิ่งอย่างไม่มีตังค์ด้วยอะ ที่จะไปฉีดโบท็อกซ์ คุณพีชไหวเหรอคะ
ไม่เอาอะค่ะ
ควรนะคะ ไม่เอา เพราะฉะนั้นทางใหม่ทำไงคะ
ก็ พี่ก็คิดว่าแบบ พี่จะพยายาม ไม่ใช่พยายามอะพี่ว่าพี่เลิกคิดเรื่อง อดีตทั้งหมดอะ
อืม
แล้วก็ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ดีๆแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้พี่อยากขอโทษแม่ที่ทำให้เขาเป็นห่วงนะคะ
เดินไปขอโทษเขาเลย เดินไปขอโทษแม่กับพ่อ แต่ไม่ใช่แค่ขอโทษนะคะ ขอบคุณเขาค่ะ ให้เน้นตรงขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณให้มากมายมหาศาล list ไปก่อนเลยนะคะ ก่อนจะไปหาเขา list 50 ข้อที่จะต้องขอบคุณพ่อกับแม่ แล้วเข้าไปขอบคุณเขา กอดเขา บอกรักเขา แล้วตรงนั้นนะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
เข็มทิศประจำวันนะคะ คือ 1 รักดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด 2 รักษาใจในแดนบวก พูดเรื่องดี คิดเรื่องดี รู้สึกดีๆทุกวัน 3 ตั้งเป้าหมายและลงมือทำให้สำเร็จ สปินทุกเช้าตอนอาบน้ำ ตกลงไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณพีชค่ะ
คุณพีช สู้ๆนะครูอ้อยอยากเห็นคุณพีชที่รวยมีความสุขสวยและก็เร้าใจค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณพีชสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตาม Love Compass ได้ทุกๆวันศุกร์นะคะตั้งเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มพร้อมด้วยครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงนะคะถ้าวันนี้มีความรู้สึกว่าฟังไม่ทันบางข้อนะคะหรือว่าเอ๊ะครูอ้อยพูดว่าอะไรนะหรือว่าอยากจะฟังย้อนหลังฟังไม่ทันสัปดาห์ไหน ติดตามกันได้ทาง Facebook ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะคะฟังซ้ำได้เรื่อยๆตามที่คุณต้องการเลยแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันนะคะแต่วันศุกร์หน้านะคะแน่นอนค่ะติดตามกันด้วยกันแล้วกันว่าครูอ้อยจะมีเรื่องราวอะไรที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทุกสายและก็ทุกแขกรับเชิญด้วยนะคะขอบคุณครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงด้วยลาคุณผู้ฟังไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ